ครับผม ตอนนี้อยู่ที่วัดพระยืนครับ อำเภอ กันทรวิชัยครับ มาไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวพร้อมทั้งญาติญาติพี่น้องทุกๆคน อ่าเมื่อนี้มาทำบุญครับ มา พาหลานๆมาไหว้พระยืนขอพร เพื่อมีโชคมีลาภ เพื่อดวงสิได้เฮงๆ เอามาเบิ่งครับวิธี เตรียม เอ่อเติมน้ำมันตะเกียง ของณที่พระยืนแห่งนี้ครับ บ่คือกันเด้อครับกับทางกรุงเทพอ่าเฮามาเบิ่งครับนี่เฮามาซื้อน้ำมันไปเติมตะเกียง อ่าน้ำมันขวดจักบาทครับนี่
ขวดละสามสิบครับ
ขวดละสามสิบหยิบเองทอนเองบ่ครับนี่
ครับผม ได้เลยครับหยิบเอาเลย
ครับผมอ่า ทอนเองอ่าอ่าทอนสิบบาทครับได้ขวดหนึ่งเนาะ
เอาสิบบาท อ่า ครับหยิบเอาเลย
ได้ขวดหนึ่งเอา เอาขอสอบถามแน่นิดนึงครับผม
ถามดู
อ่าคือ อ่าน้ำมันนี่น้ำมันพืชนี่ครับ
อ่า
เติมตะเกียงมันว่าทางกรุงเทพผมบ่เคยเห็น อันนี้หอก็เคยเห็น
เอ้
อันนี้ อันนี้ดีป่ะครับ เกิดมลภาวะบ่หรือยังไงคือ
ว่าบ่มี บ่คือน้ำมันกัดบ่คือหยังนี่
ครับผม ครับผม
คือเอาใส่ปั๊บ ตะเกียงนี่มันสิมันสิบ่มีควันมีหยัง
บ่มีควันอ๋อครับครับครับ
แล้วก็บ่ได้เป็นมลพิษกับผู้ใด
อ๋อ
คือใส่แต่น้ำมัน
ครับผม
พืชคันน้ำมันอื่นมันตะเกียงสิระเบิด
อ๋อ
มันระเบิดหลายหน่วยแล้ว
ระเบิดหลายหน่วยแล้วครับผมอันนี้เป็น
ครับ
บอกเป็นวิทยาทานนะครับทางวัดทางกรุงเทพนี่เพิ่นอาจสิบ่เคยได้เฮ็ดใส่แบบน้ำมันพืชแม่นบ่พ่อ
ให้ ให้เพิ่นเอาน้ำมันพืชเด้อเติมต่อไป
เออต่อไปก็เป็นไปได้ก็เอาน้ำมันพืชนะครับ
มันสิลุกอยู่เมิดคืนคันใส่มันบ่เบิด
ลูก มันติดติดอยู่เบิดคืนว่าซั่นเพิ่นว่าเอาต่อจากนี้เฮาไปเติมน้ำมันตะเกียงกันครับขวดละสามสิบบาททางกรุงเทพก็อยากเบิ่งก็เบิ่งได้เด้อครับเฮ็ดตาม
ติดอยู่เมิดคืน นั่นแต่มันสิร่วมพัดสิมอด
บ่บ่มีลิขสิทธิ์ <laughs> เอา เอามาเติมน้ำมันตะเกียงกันครับ
ครูเขียนชื่อตัวเองน้องน้องไม่น้องยังเขียนไม่เป็น เขียนชื่อตัวเอง
โอ้ย บารมีเพิ่นสูงแก่กล้านะครับคนผู้ใดมาเฮ็ดเพิ่นก็ได้บุญได้นั่น เพิ่นมีโชคมีลาภ มีถูกรางวัลใหญ่ๆเพิ่นก็เลยพากันมา ทำ อ่าเป็นลูกหลาน ต่อขั้นตอนต่อไปก็สิเติมน้ำมันตะเกียง ผู้ใดผ่านมาแถวนี้ก็มาได้อครับเด้ออยู่อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม รถ ขับผ่านไปผ่านมา เปิดให้ได้เนี่ย รถขับผ่านไปผ่านมา บีบแตรกันสนั่นเลย บ่ฮู้ว่าเฮ็ดถูกหรือเฮ็ดผิดแต่ว่าแฮ่งพากันบีบอยู่ตลอด <laughs> บ่ว่าสิเป็นการรบกวนท่านบ่หรือว่าอยากให้ท่านคุ้มครอง บีบแตรแป๊กๆตลอดเส้นทาง ต่อไป ต่อไปนี่ เอาไว้เติมพุ่นก็ได้เติมน้ำมันตะเกียงข้างพุ่น นี่ครับทำการเติมน้ำมันตะเกียง ด้วยน้ำมันพืช น้ำมันพืชทำอาหารเท่านี้แหละครับ วัดทางกรุงเทพกรุงไทยเฮ็ดได้นะครับเด้อ เพิ่นว่าบ่ควันบ่มีเกิดมลพิษ อ้าว อ้าวเรียบร้อยครับไฟลุกอยู่ตลอดเวลาเลยเพิ่นว่าบ่มีดับ ขอบคุณครับคลิปนี้ถ่ายเพื่อ ไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง ให้ทุกคนเดินทางผ่านไปผ่านมาก็ขอให้โชคดีนะครับเด้อเดินทางปลอดภัยบ่ว่าสิเข้ากรุงเทพกรุงไทยไปต่างจังหวัดต่างๆก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยก็แล้วกัน คลิปนี้ก็ขอ ยุติไว้แค่นี้นะครับเด้อสวัสดีครับ